นายกเทศมนตรีท่านศักดิ์ชัยตั้งตระกูลวงศ์นะครับนายกเทศมนตรีเมืองเจริญนะครับเจ้าของสนามแห่งนี้นะครับท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ใช้สนามดาราสุภาพบุรุษผู้เกียรติผู้สนับสนุนการกีฬานะครับอีกหนึ่งท่านท่านรองนายกองค์การ
นะสมาธินะตั้งใจนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะทำไม่ได้สามแต้มทำไม่ได้นะ
มาพร้อมกันเลยนะครับมาพร้อมกันเลยนะครับ
อีกอย่างจังหวะที่บอลคอสยาวมาในจังหวะเซตเนี่ยนะพี่เห็นหลายครั้งแล้วไม่มีตัวที่แถวสองสอดเข้ามายืนนิ่ง
การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญนะครับท่านวิทยารุ่งโรจน์วินิจฉัย
หมายเลขสิบเอ็ดชาญชัยแสนพงศ์ออกนะครับ ผู้เล่นหมายเลขสี่ขจรศักดิ์ ไพจ้อยนะครับ เทวา พรหมอินทร์เข้าครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์และก็การให้เกียรติชมการแข่งขันสนามนี้ในคู่วันที่
Thank you ทุกคนเลยขอบคุณครับทุกคนเลย
ขอบคุณทุกแรงเชียร์และก็การให้เกียรติชมการแข่งขันสนามนี้ในคู่วันที่